เล่าสิเหตุผลทำไมต้องลงไปนอนพื้น ทำไมต้องลงไปนอนพื้น
รักลูก
เล่
เล่าอะไร
ามาทำไมถึงต้องนอนพื้น
ไม่มีแล้ว
คืนนี้ก็นอนตรงนั้นแหละ
นอนก็นอนไม่ได้ว่าอะไร
รู้ความผิดตัวเองไหม
กูก็ผิดแล้วไง
เออผิดว่าไงทำไมถึงผิด
ไม่รู้
เหตุผล
ไม่รู้
เอ้าอย่ามาทำเป็นไม่รู้
ไม่รู้
ดูไว้นะคะทุกคน คนเข้าบ้านผิดเวลาต้องเจอแบบนี้นะคะ
ก็ยังดีกว่านอนนอกบ้านนะ
อ๋อ งั้นไปเลยนอกบ้าน
ไม่ไป
ทำไมถึงไม่ไป
นั่นคือ ถ้ากูไปนอกบ้านแล้วลูกกูจะอยู่ไง
อยู่กับหนูไง
ฮะ
บอกจะเข้าบ้านเที่ยงคืนนะคะ เข้ามา 1:30 นะคะ นี่ต้องโดน
ก็โดน
อะไรนะ
เดี๋ยวก็โดนแล้วไง
ไม่สำนึก
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่
สำนึกไม่สำนึกเหรอ ฮะ
ได้ว่าอะไร
ไม่สำนึกเหรอไม่สำนึกเหรอไม่สำนึกเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า
สำนึกไหม
ยอม
สำนึกยัง
สำนึก มึงอะสำนึกวะ
ต้องเอาให้หนาว หนาวแช่แข็งอยู่ที่พื้นนั่นแหละเนี่ยสำนึก
ชีวิต ไม่พอดิ้นรนก็แค่นั้น
อะไรนะ
อยากจะสร้างอย่างนั้นให้นานมา
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ยตะวันจริงพบตะวันจริงพบ
หลายคนจะถามนะคะว่าเมื่อกี้ทำอะไร ดึงขนจักแลค่ะ
แต่ว่าลาทิ้งบอกทิ้งหลอกจากฟ้า
ไม่สำนึก
อะไรล่ะ
นอนพื้นยังไม่สำนึก
ก็นอนอยู่นี่ไงอะไรนักหนาแล้วเนี่ย
ดูนะคะนอนกระดิกขากิ๊ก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  ไม่สำนึก
มึงกระดิกขาทำไม มึงทำอย่างนี้ทำไม มึงกระดิกขาทำไม ฮะ นอนมึงนอนเลยนอนนอนไป
นู่นก็อีกตัว พาไปเที่ยว ไล่ดมแต่ตัวเมียน่ะ
อ้าวผมตัวผู้อ่ะเออผิดอะไรตรงไหนอ่ะผิดตรงไหนตรงไหนเนาะ
เจอตัวเมียแล้วเอาลิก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 
ธรรมดาผม
หางสั่นปากสั่น
ธรรมดาผมเหมือนพ่อ
ลืมไปเลยลืมแม่มึงไปเลย
เอ้าโอ้โหไม่เกี่ยวคนละเรื่อง ผมเหมือนพ่อ
มึงลืมไปเลยมึงลืมนึกถึงไปเลย
ผมเหมือนพ่อครับ
คนที่คอยเช็ดตัว
โอ้ย
คอยให้ข้าว
พอตันหามามันก็ลืมหมด
คอยดูแล พอกันทั้งพ่อทั้งลูกนี่ต้องนอนพื้นนั่นแหละสะสมแล้ว
ผมเหมือนพ่อครับ
ถอนหายใจอีก นั่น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 ยังสั่นขาลิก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ยังยังยัง ยังยังยัง
โอ้ย โอ้ย
ยังยังยังมันต้องโดน เออ
นอน
เออ
กูนอนกันแล้วเนี่ยมึงอะไรนักหนา
อ้าวหนูผิดเหรอคะ
ใช่ มึงผิดเปิดไฟถ่ายมึงประจาน
กี่ขวดบอกมา บอกมา กี่ขวด ฮะ
อะไร
กี่ขวด
5 ขวด
5 ขวดนะคะ แล้วนอนพื้น5 ชั่วโมง
5 ขวดเบียร์ไม่ใช่เหล้า โอ้กูนอนจนแจ้งไงกูไม่ได้แคร์ถูกไหมเนาะ
แน่ใจไม่ได้แคร์
เออเย็นว่างเย็นว่าง
เย็นหว่างด้วย
เย็นว่างอยู่แล้ว
ยึดผ้าห่ม
ตอนนี้กี่โมงเอ้ยไม่ได้ดิหนาวอย่าดิ ไม่สบาย
ตอนนี้ตี 2กว่าเกือบตี 3แล้วค่ะ
ก็แค่ผิดเวลาชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงครึ่ง
ดูมันให้นอนดู
โอ๊ต คำมั่นสัญญามันคือคำที่เป็นสัจจะที่จะต้องรักษา
ก็ไอเรารักษาสัจจะแต่น้องมันมีปัญหาเราก็ต้องเคลียร์ให้น้องปะ
แล้วโทรศัพท์มีไหมคะ
มีนะ
แล้วทำไมไม่โทรมาบอกหรือไลน์มาบอก
อ๋อต้องโทรบอกอะไรบอกด้วยอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ อุ๊ยมึงกัดกูทำไมเนี่ย
พี่เข้าใจคนรอไหม
โอ้ยคำรอ รอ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 โอ๊ย
หืม คนรออ่ะเข้าใจคนรอไหม ไม่รู้ว่าจะได้เสร็จกี่โมงไม่รู้จะต้องรอถึงเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้นอนเมื่อไหร่
รอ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 
ไอ้ขบอ่ะ มันเห่าทุกคนที่ผ่านหน้าบ้าน
โอ๊ยโอ๊ย
เพราะคิดว่าเป็นพ่อมัน
โอ๊ยโอ๊ยกัดหน้าไอ้เหี้ย
ฟัง ฟังสิ มันเห่าทุกคนที่คิดว่าเป็นนึกว่าเป็นพ่อมัน แล้วพี่ไม่สงสารมันเหรอ
ก็มาแล้วนี่ไง ก็สายชั่วโมงเดียว
สัจจะ ศีลข้อไหน
มุสา
อืม อืม ผิดศีล
ผิดตรงไหน
เอ้า
กูรู้ว่ากูควรขึ้นเที่ยงคืนแล้วกูบอกให้น้องมันไปตั้งแต่เที่ยงคืน แต่ว่ามันปัญหาชีวิตมันมีก็เลยคุยต่อเลยไปอีกชั่วโมง
ก็ต้องโทรมาบอกทีหลังอ่ะ
แต่ที่ช่วงที่เลยชั่วโมงนึงกูก็ไม่ได้แดกขวดใหม่
เดินขึ้นมาบอกก็ได้
โอ้โหต้องเดินเมื่อบอก ไอ้ครบ มึงจะนอนไหมเนี่ย นอนเลยนี่ นอนเลย
คนที่ดูคลิปนะคะช่วยตัดสินด้วย
ตัดสินอะไร
ว่าโดนทำโทษถูกต้องแล้วหรือยัง
ก็ถูกก็ไม่ได้เถียงมันนอนอยู่นี่ไงกูไม่ได้ขึ้นไปนอนบนนั่นแหละ
อ๋อแสดงว่ารู้ตัวว่าผิด
ก็ไม่ได้บอกว่าถูก
โอเค โอเค งั้นก็นอนนะคะรู้ตัวว่าผิดนอนนอน นอนนอน
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองตัวโอ้ยไอ้สัตว์ น่ากลัว
ขบ
จะอยู่สองตัวเรื่อยไป
ตะขบ
รักมันสาง โอ้ย
ตะขบนอน ตะขบนอน นอนลงไป
นอนกูไม่คุยกับมึงละ
นอน ตะขบ เอาพี่ขบนอน ตีสองกว่าแล้วนอน เนี่ยอยู่กับหนูนะมันนอนนอน เป็นเด็กดีนอนกลนเบิกเบิก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปตีมันทำไม
นอน นอน นอน
เอ๊ะเอ๊ะโอ๊ต ทำอย่างนั้นทำไม
นอนเลย ชุบชุบ โอ้ย มึงจะนอนไหมเชือกอยู่ไหนเอาเชือกมา
ไม่ต้องเลย ตัวเองโดนทำโทษอ่ะ
นอน โอ้แล้วกูจะนอนยังไงแล้วมันมาบ่นกูอย่างเงี้ย อ้าว
ก็พี่ไม่ง่วงไม่ใช่หรอ
นอน
เนี่ยเป็นเด็กดีจะตาย
นอนนอน
มันรู้ตัวไงว่าผิดอ่ะ
ก็นอนไงกูนอนนี่ไง
นอนเลยนะจะปิดไฟแล้วนะ
นอน
ได้ยินเสียงอีกนิดเดียวนะ น็อกบ้านเลยนะ โอเคสัญญา
เออ
นะโอเค
คร
ยังกระดิกขาไม่เลิกยัง
บสัญญาครับ ครบสัญญาครับ
นอนอันนี้แหละ โอ้ โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย
อะไร
ขึ้นมาทำอะไรบนนี้
อึ๊บ แล้วมันขึ้นมาเองไง
อ๋ออึ๊บแล้วก็ขึ้นมาเอง
ลงไปก็ได้
อ๋อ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 